NR Auto สวัสดีครับ คลิปนี้คลิปต่อจากคลิปที่แล้ว ของการทำหลังคารุ่น ซีรีส์ 8 ทึบข้าง ใส่ New Toyota Revo ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการเชื่อมไฟเบอร์ขั้นตอนที่ 2 หลังจากลงแป้งแล้วก็มีการเชื่อมไฟเบอร์เพื่อให้พื้นมันสมานกัน ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนนำออกไปด้านนอกเพื่อไปโป๊สีอีกทีหนึ่ง เมื่อใช้น้ำยาไฟเบอร์ทับอีกทีหนึ่งก็จะมีการเจียให้เรียบเพื่อเป็นขั้นตอนสุดท้ายของในห้องนี้ ก็คือทรงและขนาดเราก็ได้ตามต้องการในส่วนของสเปค Toyota Revo ส่วนอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม นอกจากไปลอกทำสีใหม่ แล้วก็ปิดตรงนี้ก็ใส่ราว เดี๋ยวก็คงต้องรอให้น้ำยาไฟเบอร์แห้งก่อน เราเข้ามาดูอีกขั้นตอนหนึ่งคือออกไปข้างนอกโดยการโป๊เก็บรายละเอียดก่อนเข้าห้องสีในขั้นตอนต่อไป แล้วมาดูคลิปต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ